สวัสดีค่ะ ตอนเย็นวันอาทิตย์นะคะ เพิ่งกลับมาจากป่า สาวอุดรก็ไปเก็บเกาลัดมานะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ได้เห็ดลมมา เห็ดข้าวจี่ เห็ดไข่นะคะ เห็ดกระปูค่ะ แล้วก็มีเห็ดแตดำนิดหน่อยนะคะ อันนี้เก็บมาไว้ให้ดูเฉยๆนะคะ ว่าน้องเขาเกิดแล้วค่ะ แต่ถ้าเขาโตขึ้นมานะคะ ดอกเขาใหญ่เหมือนดอกไม้ค่ะ สวย และส่วนนี้ก็จะเป็นเห็ดหนังไก่นิดหน่อย แล้วก็เห็ดมันปูนะคะ สาเหตุที่เก็บมันเล็กๆนี่ก็คือ ถ้าฝนตกหนักมาปุ๊บ น้องก็จะเน่าไปเลยค่ะ เปื่อยไปเลยค่ะ ก็เลยเก็บมารวมๆกันพอได้หมกค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเห็ดเชฟนะคะ พันธุ์หมวกดำค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเห็ด ไม่รู้ว่าจะเป็นหน้าร้อนหรือหน้าหนาวนะคะ ตัวนี้เพิ่งเกิดค่ะ ก็เห็ดเกาลัดค่ะ แล้วก็ทีเด็ดของเราวันนี้ก็คือไปป่า 78 คือ นี่ค่ะ เห็ดพันธุ์นี้เยอะมากนะคะ อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ ใต้ต้นไม้ก็จะชื้นหน่อยก็จะมีมอสนะคะ นี่ค่ะ เขียวๆเนี่ย มอสยังติดมาอยู่เลย นี่นะคะ เหมือนลูกสนเนาะที่เขาเอาไปแขวนต้นคริสต์มาส ดูค่ะ เป็นชั้นๆนี่ค่ะ สวยมาก อันนี้เราจะมายำก็อร่อยนะคะ เอามาผัดกะเพราก็อร่อยค่ะ แล้วก็ถ้ามันแก่กว่านี้หน่อยนึงก็เอามาฉีกๆเป็นเส้นๆนะคะ แล้วก็เอาไปทำแดดเดียว หรือเป็นพวกสามรสเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึง อันนี้สาวอุดรก็จะเอามาไว้ทำเป็นแดดเดียวนะคะ นี่ใหญ่หน่อยนึงค่ะ เป็นลายไม้สวยมากค่ะ ที่นี่มันจะมี ไม่รู้ว่ามันจะมีหลายสายพันธุ์หรือว่ายังไงไม่ทราบนะคะ บางทีก็จะเป็นประมาณว่ามีดอกที่สีขาวลาย แล้วก็ดอกมันดอกไม้อะค่ะ สวยมาก แต่อันนี้สาวอุดรไปได้มาก็คือจะเป็นสีดำค่ะ โตมาก็จะเป็นสีนี้ค่ะดำๆแล้วก็ตามดอกตาม นี่ก็จะลายลายริ้วๆอย่างเงี้ยค่ะนะไม่รู้กล้องซูมหรือเปล่านะคะเนี่ยค่ะ สวยมากๆค่ะ แต่อร่อยค่ะยอมรับเลย ดอกอ่อนๆเขาอร่อยจริงๆค่ะก็เก็บมาบางส่วนนะคะ อันนี้เราจะได้อยู่สามกอไหมเขาเรียกสามกอสามช่อ แล้วก็จะมีอีกอันนึงที่จะเป็นน่าจะเป็นกอนี้นะคะ ที่ได้มาก็คือกอใหญ่ๆเลยค่ะ สาวอุดรถ่ายวีโอไว้อยู่นะคะ ตอนไปเก็บ เดี๋ยวยังไงท่านผู้ชมลองรับชมดูนะคะนี่ค่ะ อันนี้คือมาโชว์ผลงานให้ดูค่ะ ได้สองตะกร้าค่ะ ก็ได้เห็ดต่างๆนะคะ วันนี้หลายเห็ดอยู่ค่ะ เห็ดลมนี้เยอะมากค่ะ แต่สาวอุดรเอามาแค่สองดอกนะคะ แล้วก็เป็นเกาลัดค่ะหนึ่งจาน ยังไงก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้สาวอุดรด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ